สวัสดีครับผมพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบแปดนะครับคลิปนี้นะครับ มีพระเก่าๆสวยๆมาใหม่ๆนะครับหลายรายการนะครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่สนใจนะครับรายการไหนติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์ตามนี้นะครับแอดไลน์ใส่เบอร์โทรศัพท์นะครับ หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code นะครับ มาใหม่ๆนะครับเหมามาใหม่ล่าสุดนะครับหลากหลายรายการนะครับติดต่อเข้ามานะครับ รายการแรกนะครับมาชม ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่หนึ่งของรายการนะครับ องค์นี้ผ่านการใช้มานะครับเนื้อกายศาสตร์ครับ สวยมาก พระสมเด็จเก่าโบราณนะครับมาใหม่ล่าสุด เนื้อหามวลสารสวยและสมบูรณ์นะครับ พระสมเด็จ ยอดนิยมบ้านๆองค์ที่หนึ่ง พระเก่าโบราณนะครับผิวนอกมีรอยกระเทาะจนเห็นเนื้อในนะครับ คล้ายๆเนื้อกายศาสตร์นะครับพระสมเด็จยุคโบราณครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สองนะครับสมเด็จ อรหัง วัดมหาธาตุนะครับพิมพ์มีชฎานะครับเก่าสวยสมบูรณ์มาใหม่หนึ่งองค์นะครับ ของบ้านๆเก่าๆสวยๆนะครับพระสมเด็จอรหัง สวยสมบูรณ์มากๆครับและเนื้อแห้งเดิมๆนะครับ เป็นพระยอดนิยมนะครับสมเด็จอรหังวัดมหาธาตุครับ หลังยันอักขระนะครับ สนใจติดต่อเข้ามานะครับพระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆเนื้อเก่าจัดครับสมเด็จอรหัง องค์ที่สองนะครับของรายการนะครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่สามครับพระสมเด็จเก่าสวยยอดนิยมลำดับที่สาม สวยและสมบูรณ์นะครับ เนื้อเก่า โบราณครับพระสมเด็จ เนื้อแห้งๆสวยๆครับองค์ที่สาม ขอบข้างก็แห้งเก่าเดิมๆนะครับองค์นี้พิเศษมีหลัง ภาษาจีนนะครับ ด้านหลังจะมีภาษาจีนตามนี้ครับ เก่ามากๆครับพระสมเด็จ บานๆเก่าๆสวยๆองค์ที่สามครับ ติดต่อเข้ามานะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจรายการไหนนะครับ เนื้อสวยมากๆครับ พระสมเด็จ เก่าองค์ที่สาม สุดยอดพระเก่าๆบ้านๆนะครับหลากหลายรายการนะครับชื่นชอบและสนใจติดต่อเข้ามานะครับต่อไปก็เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ สายกรุงเทพนะครับเหรียญนี้นะครับ ยังสวยนะครับถึงจะผ่านการใช้มานิดหน่อยครับเหรียญรุ่นแรกยอดนิยมหลวงปู่โต๊ะครับ วัดประดู่ฉิมพีนะครับเป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำเก่า สภาพสวยคมชัดนะครับเหรียญรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสิบ ครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับเหรียญยอดนิยมนะครับห่วงเดิมคู่ตัวครับ เหรียญเนื้อทองแดงสภาพสวยๆคมๆนะครับ หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพี ยอดนิยมมากๆนะครับรุ่นนี้นะครับปีหนึ่งศูนย์ครับ สวยเก่าคมชัดนะครับคลาสสิกเดิมๆนะครับ พระครูวิริยะกิตินะครับหลวงปู่โต๊ะครับ ปีหนึ่งศูนย์ ครบรอบอายุแปดสิบนะครับพศสองพันห้าร้อยสิบ หลังยันตีนิสิงเหนะครับเมตตามหานิยมครับ แล้วก็เหรียญสายกรุงเทพอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทร์นะครับมาได้มาจากบ้านเดียวกันนะครับ อดีตเจ้าของ ร้านขายของนะครับ ยังสวยนะครับเหรียญเจ้าคุณนอครับกระหนกข้างห่วงเดิมคู่ตัวนะครับ กระหนกข้างใหญ่นะครับ พระธรรมวิตักโกนะครับ เหรียญเจ้าคุณนอครับ กระหนกข้างยอดนิยม ประมาณปีหนึ่งสามนะครับรุ่นนี้นะครับ เจ้าคุณนอครับ เนื้อทองแดงลมดำเก่า ต่อไปก็มาชมพระสมเด็จองค์ที่สี่ของรายการนะครับ เนื้อขาวสวยเดิมๆครับมาใหม่ๆนะครับพระสมเด็จบ้านๆลำดับที่สี่ เกศทะลุซุ้มครับ เนื้อสวยเก่างดงามมากนะครับ องค์นี้เนื้อออกขาวนวลครับแห้งมากครับลำดับที่สี่พระสมเด็จ เนื้อเก่าโบราณนะครับ สมบูรณ์สุดๆนะครับท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับ เนื้อสวยเดิมตามนี้เลยนะครับ มีมวลสารนะครับเยอะนะครับ พระสมเด็จ องค์ที่สี่ครับ ต่อไปก็เป็นองค์ที่ห้านะครับของรายการนะครับ มวลสารเก่าเดิมๆนะครับพระสมเด็จ สายวัดระฆังนะครับ เกศทะลุซุ้ม มีมวลสารนะครับผสมในเนื้อพระเก่ามากๆครับ ด้านหลังก็เก่าแห้งเดิมๆนะครับ พระสมเด็จ เนื้อสวย สุดยอดแห่งความเก่านะครับ องค์นี้เป็นองค์ที่ห้านะครับองค์ที่ห้าของรายการครับพระสมเด็จ ยอดนิยมบ้านๆมาใหม่ๆครับองค์ที่ห้า ต่อไปก็เป็นพระสมเด็จวัดทรงประมูลนะครับซึ่งเป็นพระตามประวัติก็เป็นพระสมเด็จโตนะครับสร้างไว้นะครับ สมเด็จแหวกม่านทรงประมูลพิมพ์ใหญ่ เนื้อสวยสมบูรณ์ครับ ท่านใดชื่นชอบและสนใจนะครับติดต่อเข้ามานะครับ พระสมเด็จวัดทรงประมูล นำไปใช้ไปบูชานะครับสุดยอดความเก่าและหายากนะครับ เป็นวัดพี่วัดน้องกับวัดระฆังนะครับวัดทรงประมูลครับ สมเด็จโตวัดระฆัง ต่อกันด้วยเหรียญหล่อโบราณนะครับ หลวงพ่อขำลานกระบือนะครับท่านเป็นเกจิยุคเก่ายุคเดียวกับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ เป็นเหรียญหล่อหยดน้ำนะครับ ข้างยันอุสองข้าง เหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธ หลวงพ่อขำลานกระบือครับ เนื้อทองผสมเก่าสวยเดิมนะครับงดงามมากนะครับเหรียญหล่อยอดนิยม หลวงพ่อขำลานกระบือจังหวัดกำแพงเพชร ยุค สองพันสี่ร้อย กว่าๆนะครับเป็นร้อยปีนะครับเหรียญหล่อเก่า หูขวางปากปิงนะครับ สุดยอดในด้านสายเหนียวนะครับลงน้ำปิงไม่ได้กินเลือดนะครับ แคล้วคลาดคงกระพันมหาอุดสุดยอดครับเหรียญหล่อหลวงพ่อขำลานกระบือ จังหวัดกำแพงเพชรครับ ต่อไปก็มาชมพระผงสุพรรณนะครับมาใหม่ๆนะครับเนื้อสวยงามมากครับเนื้อดำนะครับมาพร้อมกับคราบกุเก่า พระผงสุพรรณ สุดยอดชุดพระชุดเบญจภาคีนะครับ คราบกุเกาะติดแน่นนะครับองค์นี้เป็นเนื้อดำนะครับ พระผงสุพรรณ กุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีครับ สวยงามเดิมๆนะครับสมบูรณ์นะครับ พร้อมกับคราบกุเก่าเกาะติดแน่นครับ พระผงสุพรรณครับเนื้อดำ อีกหนึ่งองค์ก็เป็นพระผงสุพรรณนะครับองค์นี้พิมพ์จะย่อมลงมานิดนึงนะครับนิดหน่อย แต่เนื้อเก่าจัดมากๆมาใหม่ๆนะครับพระผงสุพรรณครับ เนื้อออก แดงน้ำตาลนะครับ สวยมากครับสุดยอดแห่งความเก่า พระผงสุพรรณยอดนิยมครับ ด้านหลังก็เก่าเดิมๆนะครับ ได้มาสององค์นะครับบ้านเดียวกันนะครับ คนละเนื้อคนละพิมพ์นะครับพระผงสุพรรณครับ ต่อก็ด้วยพระนางพญาพิษณุโลกนะครับมาใหม่ล่าสุดครับพิมพ์เข่าโค้ง องค์นี้เนื้อสวยเก่าจัดเป็นพิเศษครับ รอยตอกตัดโบราณนะครับ พระนางพญาแห้งๆเก่าๆรอยตอกตัดเก่าสวยงามมากครับ เป็นพิมพ์เข่าโค้งนะครับยอดนิยมนะครับ แล่ลอยสวยเดิมสวยงามมากครับ พระนางพญาพิษณุโลก ปู่วัดนางพญานะครับจังหวัดพิษณุโลกครับ ต่อไปก็เป็นแหนบสกรีนลงยานะครับหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตรเป็นแหนบยุคแรกของท่านนะครับสุดยอดสายเหนียว สินนี้ไม่ค่อยเจอนะครับเป็นสินแนวขวางนะครับ เข็มกัดหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้าง ศิษย์หลวงพ่อพิษนะครับแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ สวยเดิมนะครับขาไม่หักนะครับ แหนบ สกรีนลงยาหลวงพ่อเดิมวัดหนอง หลวงพ่อเตียงนะครับขออภัยนะครับแหนบหลวงพ่อเตียงวัดเขาลูกช้างจังหวัดพิจิตร สวยงามมากนะครับ สุดยอดพุทธคุณนะครับสายเหนียวแคล้วคลาดคงกระพันครับ ต่อไปก็มาชมรูปหล่อโบราณนะครับพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรครับ สภาพบ้านๆเก่าๆสวยๆ และงดงามมากครับ เนื้อในเป็นเนื้อทองผสมเก่านะครับรูปหล่อโบราณเก่า หลวงพ่อเงินครับหล่อช่อนะครับพิมพ์นิยมหล่อช่อ โรยตะไบหยาบเก่าโบราณครับ ขึ้นคาบเขียวนะครับโดยธรรมชาติ ของพระโลหะนะครับ สวยมากครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงิน ต่อไปก็มาชมหลวงปู่ทวดนะครับเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ดนานๆมาทีนะครับพิมพ์สวยงดงามครับ สุดยอดประสบการณ์สูง หลวงปู่ทวดเนื้อว่าน สองสี่เก้าเจ็ดครับ หลังมีแร่โรยนะครับเก่าและงดงามมากครับ สวยเดิมไม่ผ่านการใช้นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านสองสี่เก้าเจ็ด รูเสียบก็เก่าธรรมชาตินะครับ พระเก่าสวยยอดนิยมบ้านๆนะครับต่อไปก็มาชมเหรียญลอยพระบาทวัดพระพุทธบาทเขาบางทรายจังหวัดชลบุรีนะครับ เป็นเหรียญ ยุค สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับเหรียญลอยพระบาทนะครับวัดเขาบางทราย สุดยอดในด้านโชคลาภเมตตามหานิยมครับ สุดยอดหายากนะครับเป็นเนื้อทองแดงครับเหรียญลอยพระบาทสองหน้าครับ ด้านหน้าเป็นพระพุทธนะครับด้านหลังจะเป็นรอยพระบาทเก่า สวยสมบูรณ์นะครับมาใหม่ๆนะครับพระบ้านยอดนิยมนะครับ อี พี ที่สองร้อยแปดสิบแปด ช่วงท้ายรายการนะครับปิดท้ายรายการนี้กันด้วย พระฝากุนะครับองค์นี้นะครับเป็นพระลีลา สรรบุรีจังหวัดชัยนาทแต่องค์นี้เป็นเนื้อผงและมีปั๊ม มียันนะครับด้านหลังนะครับ น่าจะเป็นเกจิอาจารย์ยุคเก่า สร้างไว้นะครับ พระลีลาสันจังหวัดชัยนาทครับ สวยและสมบูรณ์นะครับพระบ้านยอดนิยม อี พี ที่สองร้อยแปดสิบแปดจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม